คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะวันนี้แนวทางหวยฮานอยมาช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้อมลงคลิป หวยรัฐบาลไทยหลายคลิปมากเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่รอหวยฮานอยมาดูกันเลยนะคะ เรามาดูผลฮานอยเมื่อวานกันเลยนะคะเพื่อนๆฮานอยพิเศษออก สี่เก้าเจ็ด นะคะแล้วก็ เก้าสาม นะคะเพื่อนๆ เราเข้า เก้าเจ็ด ตรงๆเลยนะคะเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆคะ เลขชุดสามตัวบนอยู่ในตารางฮานอยนะคะเพื่อนๆสี่เก้าเจ็ดนะคะ สี่เก้าเจ็ด ส่วน เก้าสาม นะคะเราไม่เข้านะคะปกติออก สองแปดหก แล้วก็ หกสี่ นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขหกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้องให้เด่นหกนะคะวิ่งเลขหกก็จะได้นะคะ ทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพื่อนๆวิ่งเลขหกเนาะออก แปดหกแล้วก็หกสี่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะมาดู วี ไอ พี กันต่อค่ะ วี ไอ พี แปดสี่สาม แล้วก็หนึ่งสามนะคะเพื่อนๆสี่สามเราไม่เข้าหนึ่งสามเราไม่เข้านะคะเราไปตามกันต่อเลยค่ะแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะคะเพื่อนๆเลขในตารางฮานอยจะมีเลข เลขสามนะคะ เลขศูนย์ค่ะ เลขห้าเลขเจ็ด เลขสี่ เลขแปดตัวสุดท้ายก็คือเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะเด่นเจ็ด กับเด่นสี่นะคะ เลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะคะส่วนเลขสี่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ตัวสุดท้ายก็คือสี่ห้านะคะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะ กันเลขสามค่ะ กันเลขสามไว้นะคะ เลขสามก็จะมีสามหนึ่งค่ะ สามหนึ่ง สามห้ แล้วก็สามแปดนะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบค่ะ เลขที่ต้อมชอบเลขศูนย์กับเลขแปดนะคะศูนย์แปด สามศูนย์ เจ็ดแปดตัวสุดท้ายก็คือแปดหนึ่งค่ะ ต้อมชอบเลขนี้มากๆนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆวิ่งเลขเจ็ด รูดเลขสี่นะคะ ที่สำคัญต้อมเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปเลยซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะนำเลขในตารางฮานอยสูตรหนึ่งไปจับชุดกันเองได้นะคะเพื่อนๆไม่แน่นะคะ เพื่อนๆอาจจะถูกสามตัวบนตรงๆเลยก็ได้นะคะสี่เก้าเจ็ด พิเศษออกสี่เก้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะรับทรัพย์วันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆรับทรัพย์ทั้งฮานอยลาวสตาร์หวยหุ้น แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย